วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านาย Anirut Ruangrung ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิทละมาโนธานิปาลมีหิจัตทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนัตยังธัมมังจรามิโสทินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตลาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมขทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะรัตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตลุวนะขหเนเคหวัตถุมหิเขเตภุมาจายันตุเทวาชลัทธะละวิสเมยขะคันทัพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตา บทที่สี่บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโย คะวะสัปปะวัตตังอสุมิตยัมหิปิตะเทวะยถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตถสัตถังวินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุ ปะลัพพนียังเกสันจิสุทถุวิทิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานังปุญญัตถิ กานะมะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขะสรนังคตานัง ปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยา ยุปนิสยัตถังสัมมากิเลสะ มะละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเล หุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมะ นียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุ นะมัสสะมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาลิ จริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสวัตถิโหตุโยเจทะธัมมวินะ ยัมหิปมานะภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชฌังตัสโสปนิส สยะจะยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโล บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสะนาถันจะวินะ วินายะกะกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทลัสสะทาลีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหปะทารังอุปสันตะทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโลติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธัง สมสีละทิฏฐิงตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะ ธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตสะอัตรัตนัต ตยัสสะสาธุกังนโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพหังปสาเลยะปสาลิตังวา พาหังสัมมินชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังหันติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะ เจตวาอินทริยานิละขันติปันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะ นะเตขมิสันติอาปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัทโขภควาภิกขูอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิ มยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโลถะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโลหะโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิราพริโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิระวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตมัทขุง สหัสสังสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาภูตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวะยักขาภูมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพริโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราชคหิโก โสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหโว อินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหโว อินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทตะรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูวิรูปักโข กุเวโลอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัททัลละมานาอถังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูมัน อาคูวันจะนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจติโขเจวะติมพลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกา คัมภลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโค โสปาคะสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัจจปัตตาจิตลาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจจีสหสตัญจะภริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังละหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานัขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโททเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะอริธกาจะโลชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิต โลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวเวคณสาสหะโอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารัคชามิสกาจะยสัสสิโน ฐานยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตาทเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสัตเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒชาติมะขีรังโอคตินะมนาสวังโอทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะธัมมะโลกานังมหาธัมมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอถะคันนหะทะพันธะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตถะ มหาเสโนกันนหะเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมาตะโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธสสาสนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ